เจ้าควายกำลังจะมากินหญ้าดูนี่สิมันกำลังแข่งกันกินหญ้า ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงอ่ะไม่ใช่นี่มัน buffalo โอ้นี่มีอีกตัวหนึ่ง เจ้า buffalo ไปเลย เฮ้ ปา มา โอ้โห โอ้โอ้โอ้ทุกคนมันแข็งแกร่งมากเลย เอาวิ่ง เอาไป ไป ไป นี่มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ยกระดึบกระดึบกระดึบโอ้โห นี่ ว้าว ช่วยมันหน่อย เฮ้ กลับทางกลับทาง เปลี่ยนทางไปเลย ไป เหมือนจะขึ้นไม่ได้ ไป อ้าวไปแล้ว หุ้ยล้มไปแล้ว โอเค นี่ลาไปก่อนเด้อ บายบาย